เพื่อนห่อให้พนักงานเหรอ
ก็พยายามเอามาที่ก่อน
อ๋อโอเคขอบคุณครับผม
ไม่อยากให้พวก MOU อะไรนั่นแหละ
ครับผม
เราไม่ได้กิน ขายพะโล้ใช่ไหมจ๊ะ
เอาพะโล้
โอเคเอาสักถุงหนึ่งนะครับ
ไม่โอ้ยสองใบได้ไหมไม่เอาเต้าหู้เลยเอาแต่พะโล้กับน้ำเอาแต่ไข่กับน้ำย้ายหนึ่งถุง
ถุงหนึ่ง
50 บาท
50 บาทโอเคเอาสองไข่สองใบไม่เอาอะไรเลย
เป็นเรากะเพราอะ
กินไม่เป็นเต้าหู้
ไหนเอา
นะ
ถุงหนึ่งครับ
ยิบยับไม่เอา
นะครับกำลังจัดกับข้าว
ไม่เอาไม่เอาไว้ยายเดินที่เอาแต่พะโล้
ห่อใส่ถุงให้พนักงานนะครับผม
พะโล้ตะเปรี้ยวหวานเลยว่ะ ไม่หวานก็กินเป็นอย่างเดียว
50 บาทจ่ายด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ 50 บาท นี่หวานมาเลยอ่ะ
นี่พนักงานเราจัดห่อให้พนักงานนะครับตอนนี้ครับผม แบ่งปันครับผม
หมูส่วนไม่ได้น้ำมันหมด นี่รัดให้หน่อยยังไม่ได้รัดเลย
สารพีรับให้หน่อย มีรับให้ใคร
นี่ไงรัดไว้นี่ไง หรือว่าไอ้แรกๆใส่น้ำเยอะไปก็ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณครับเพื่อน